สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อากาศร้อนร้อนค่ะ อันพอดีก็มีรถมาส่งนมน่ะแม่ค่ะ เขามาทุกเดือนเนาะค่ะ เดือนหนึ่งก็ประมาณสองเที่ย แม่เปรียวแล้วก็เอามาหลายปีแล้วนะคะ ก็ซื้อไว้ในตู้เย็นไว้ให้หลานชายค่ะ เปรียวร้อนหลายทุกคน เฮากำลังไปกำแพงเพชรกันเนาะค่ะ เข้าในตัวเมืองจะไปทำธุระนะคะ แล้วเบลก็จะเฮ็ดบัตร เอ ที เอ็ม ตัวเองด้วย ลืมรหัสบัตรค่ะ บ่ได้ใช้มาสองปีก็ลืม หิวข้าวก็เลยแวะข้างทางค่ะ ร้านส้มตำข้างทางที่ว่าเป็นร้านอาหารมีสวนนะแม่ค่ะ เป็นนั่งกระท่อม เปรียวว่าบรรยากาศดี เปรียวก็เลยเข้าไปนะแม่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่เฮามาเนาะค่ะ ก็เลยเข้ามาขับเข้ามาในซอยหน่อยนึงทุกคน โอ้ยอาหารเบิ่งหน้าตาอาหารลูกค่ะ เปรียวก็เลยสั่งปลาทอด แล้วก็สั่งส้มตำ แล้วก็ ปลาทอดอันน้ำปลาน้ำนะคะ น้องชายก็เลยสั่งอันผัดกะเพรานะคะ น้องชายสั่งอาหารจานเดียว แต่บ่เปรี้ยวน่ะสั่งหลาย แฟนเปรี้ยวน่ะก็สั่งไข่เจียว อันว่าสิกินหมดบ่มันคือหลายแท้ เปรี้ยวบอกว่าพวกเปรี้ยวกินหลายนะคะ น้องชายสั่งอาหารจานเดียวนะคะทุกคน เขาต้องได้สั่งข้าวมาเพิ่มนะแม่ค่ะ
Så soja.
นั่นล่ะค่ะ หลังจากที่เรากินอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ โอ้ย อิ่มหนำสำราญ แซ่บหลายค่ะ ปลาทอด เสร็จแล้วเราก็มาเบิ่งอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวมีโครงการว่าจะซ่อมแซมบ้านให้แม่นะคะ มันถึงเวลาแล้ว บ้านเริ่มผุพังแล้วนะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็เลย อั่น ให้น้องชายมาเบิ่งนะคะว่าเปรี้ยว เปรี้ยวมักแบบใด ก็จะเป็นพวกหน้าต่างนะคะ เปรี้ยวชอบหน้าต่างพวก พี วี ซี เนาะค่ะ แล้วก็กระจกติดหลังบ้าน เปรี้ยวชอบแบบใด แล้วก็มาเบิ่ง พวกของในห้องน้ำนะคะ แล้วก็พื้นนะคะ ว่าเปรี้ยวชอบกระเบื้องลายใด เปรี้ยวชอบสีแบบใดนะคะ เปรี้ยวก็จะถ่ายรูปเก็บไว้นะแม่ค่ะ ในห้องนอนสีแบบใด แล้วก็ห้องน้ำเป็นแบบใดนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องมีหลายอย่างนะคะ แบบนุ่มแบบ แบบเป็นแบบเย็นๆ แบบอิหยังหลากหลายนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งในห้องน้ำ แล้วก็ตู้ครัว ก็พากันมาเบิ่งนะคะ คร่าวๆว่าเปรี้ยวชอบแบบใดนะคะ ก็ได้เดินตากแอร์ไปด้วยนะแม่ค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อน ก็พาแฟนมาเบิ่งนะคะว่าเปรี้ยวชอบแบบใด อยู่นี่นะคะ เขาก็บริการดีมากเลยนะคะ หลังจากเบิ่งอุปกรณ์ตกแต่งบ้านกันเสร็จแล้วเนาะค่ะ เราก็วิ่งรถหาซื้อทุเรียนให้หลานค่ะทุกคน อันร้านที่เบิ่งไว้นั่นพอกลับมาหมดแล้วค่ะ ขายดีค่ะ ขายดีเนี่ย เพราะว่าเป็นทุเรียนถูกนะแม่ค่ะ บัดนี้สุดท้ายเราก็เลยได้มาซื้อทุเรียนที่แบบว่าแพงกว่าสามเท่าทุกคน มันหมดแล้วเนาะ ก็นั่นล่ะค่ะ ก็เอาตามนั้น เพราะว่าอยากซื้อไปฝากหลานจักสองหน่วย แล้วก็แฟนเปรี้ยวอยากลองกินทุเรียนครั้งแรกนะคะ เปรี้ยวก็เลยซื้อไปให้เพิ่นนะคะ ซื้อไปทั้งหมดสองลูกค่ะ ทุกคนก็เจ็ดร้อยกว่าเกือบแปดร้อยบาทนะคะ ขับรถมาได้อ้อมมาทางนึงอีกทุกคน ทางคลองน้ำไหลหรือทางใดนี่ล่ะ แล้วก็เจอ แตงโมเนาะค่ะ หน่วยละสามสิบห้าหน่วยมีหน่วยละสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ แล้วก็มีหน่วยห้าสิบเนาะค่ะเปรี้ยวก็ซื้ออย่างละนิดละหน่อยเห็นไหมคะ อันไปฝากญาติพี่น้องนำแล้วก็คือให้อยากให้แฟนได้กินน่ะค่ะนี่แหละค่ะกลับมาบ้านก็แม่ก็เตรียมอาหารไว้ให้ก็จะมีพวกตำน้ำพริกอาหารพื้นบ้านน่ะแหมค่ะให้หลานให้ลูกให้หลานได้กิน แม่เปรี้ยวเลาจะเฮ็ดอาหารบ่เคยเฮ็ดเมนูเดียวเด้อทุกคนเลาจะเฮ็ดสามเมนูสี่เมนูขึ้นไปค่ะ นี่แหละค่ะอย่างละนิดละหน่อยครอบครัวของเราก็จะเป็นแบบนี้ ทุกคนเบิ่งบรรยากาศบ้านพวกเปรี้ยวเนาะค่ะขับรถออกไปไสก็จะแบบว่าเขียวชอุ่มพุ่มไสวน่ะแหมค่ะสวยงามกันไปอีกแบบเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะทุกคนน้องชายก็พาพวกเปรี้ยวแวะมาน้ำตกเด้อค่ะ พามาน้ำตกเพราะว่าอยากให้แฟนเปรี้ยวได้เห็นน่ะแหมค่ะ ที่แรกน่ะว่าจะไปน้ำตกคลองลานแต่พวกเปรี้ยวบ่เข้าไปเคยไปแล้วเมื่อแปดปีที่แล้วนะคะแฟนเปรี้ยวเลาบ่อยากบ่อยากเข้าในป่าหลายน่ะแหมค่ะยุงมันกัดเพิ่นบัดนี้น้องชายก็เลยพาแวะมาหม้องปฏิบัติธรรมนะคะ คนมานั่งกรรมฐานมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่สำนักวิปัสสนากรรมฐานว่าซั้นเขาเขียนว่า ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมเนาะค่ะทุกคนบรรยากาศเงียบสงบมากแต่ยุงหลายคักค่ะ เสียงน้ำเสียงอิหยังบรรยากาศดีมากๆมารอฟังกันเลยนะคะ
ตอนนี้มา
เป็นจั่งใดแหน่คะทุกคนบรรยากาศสวยงามหรือเปล่า หลังจากนั้นเนาะค่ะเราก็แวะมาที่คาเฟชมช้างเนาะค่ะ อันเป็นคาเฟที่อั่นเขาเล่าให้ฟังน่ะค่ะว่าคาเฟของเรานี่อยู่ตรงกับภูเขาที่แนมเบิ่งแล้วภูเขาลักษณะเหมือนช้างกำลังนอน เขาก็เลยตั้งคาเฟของเขาชื่อว่าชมช้างน่ะแหมค่ะก็มานั่งดื่มอั่นกาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศ เมื่อก่อนน่ะค่ะช่วงหน้าหนาวนะคะ ดอกไม้จะสวยงามกว่านี้น้องชายเขาเคยมาน่ะแหมค่ะ
ซุ่มแบบเนี้ย
แต่ว่าช่วงที่พวกเปรี้ยวมานี่เป็นหน้าร้อนก็เลยเหลือแต่ดอก Isbegonia นะคะ ภาษาสวีเดนเนาะเราเอิ้นว่าดอก Isbegonia เปรี้ยวก็เลยเว้ากับพนักงานน่ะค่ะว่า เจ้ารู้บ่ดอกอันนี้มันมีสีขาวพร้อมเดะมีสีแดง สีขาว สีชมพู อ้าวจริงเหรอคะลูกค้าบอกแม่นข้อยเคยเฮ็ดงานอยู่สวนดอกไม้ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่าดอก Isbegonia แต่ว่าคนไทยเขาเอิ้นว่าบิโกเนียเนาะค่ะ
Varsågod.
นั่นล่ะค่ะทุกคน <laughs> ก็สวยงามก็ตื่นเต้นไปนะคะ เพราะว่าเราเห็นดอกไม้ที่เราเคยทำงานเราเคยปลูกนะไหมคะเปียวเคยเฮ็ดงานอยู่สวนดอกไม้เนาะพวกดอกอีสบิโกเนียเนี่ยฝรั่งเขาชอบซื้อมาปลูกนะคะ เปียวชอบที่สุดคือสีขาวนะคะเปียวว่ามันสวยดีมันบ่ซ้ำแบบผู้ใดคือมันตัดกับสีใบนะไหมคะอ่าต้นใบของเขามันเป็นออกสีส้มๆแดงๆอยู่แล้วเขียวๆแดงๆมันก็ถ้ามีสีขาวมันก็จะเด่นแน่นะแม่คะเอาล่ะค่ะหลังจากนั้นหมู่เราก็พากันอันบริการตัวเองนะแม่คะเราเคยชินกับการบริการตัวเองเนาะถือกาแฟขึ้นไปข้างบนนะคะ จริงๆแล้วเมืองไทยเขาจะเสิร์ฟเนาะค่ะเสิร์ฟพนักงานเขาจะเดินเสิร์ฟไปว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ถือขึ้นไปเองก็ถือขึ้นไปดื่มแล้วก็ชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปให้แฟนให้น้องชายนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนเอ่อเวลาที่เรากลับไปชนบทเนาะเปรี้ยวมีเวลาเปรี้ยวก็จะพาแฟนไปทำกิจกรรมนะแม่ค่ะบ่ให้เพิ่นเบื่อเนาะค่ะอยู่บ้านนอกเราก็บ่บ้านนอกมันบ่ค่อยมีหยังเฮ็ดหลายก็พาเพิ่นออกมาอั่นดื่มกาแฟออกไปซื้อผลไม้ไปชมป่าชมเขาแล้วก็ให้เพิ่นถ่ายรูปเพิ่นก็ดีใจค่ะทุกคน เพราะว่ามันร้อนค่ะหน้าร้อนบ่มีหยังให้เฮ็ดหลายดอกค่ะก็พาเพิ่นได้ขับรถออกไปนั่นไปนี่แหน่ในแต่ละมื้อยุงก็หลายค่ะในหมู่บ้านเปรี้ยว <laughs> แฟนเปรี้ยวโดนยุงกัดว่าซั่นนี่แหละค่ะทุกคนชีวิตในเมืองไทยนะคะ ในช่วงวันหยุดของเราเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหรูหราดอกค่ะเฮาชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบความเรียบง่าย นี่คือคู่ของเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวชอบความเรียบง่าย ความสงบ แล้วก็ชอบกินค่ะ นี่ก็คือความสุขของเฮาแล้ว หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเฮ็ดให้ผู้ใดมีความสุขไปด้วยกันนะคะ เปรี้ยวเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคน เดี๋ยวจั่งใดรอชมกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อว่าเปรี้ยวจะพาทุกคนไปชมอีหยังแน่ นี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวกับแฟนก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆไว้ดูนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ